สวัสดีครับวันนี้มหาชนีนะครับอยู่ที่เสนานิคมนะครับซอย 11 วันนี้นะครับอยู่ที่ร้านชื่อว่าตี๋ตีหมี่นะครับมาดูด้านในกันนะครับ ร้านนะครับโอ้โหน่ากินมากนะฮะดูนี่บะหมี่เป็นบะหมี่ทำเองมีหมูสับมีเดี๋ยวผมสั่งแบบพิเศษเลยดีกว่า นะครับแล้วก็มีหมูแดงเนี่ยมาดูหมูแดงนี่นะครับบะหมี่จัมโบ้149 บาทนะฮะเดี๋ยวมาดูเครื่องนะฮะ มาดู นี่นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับก็เนี่ยกากหมูต้ม2ฟองหมูกรอบหมูเด้ง นะครับลูกชิ้น จะได้บะหมี่แบบจุใจแบบนี้เลยครับ เกาเหลาหมูเด้ง ต้มยำ นี่เป็นหมูเด้งล้วนๆเลยกินให้ จุกไปเลยนะครับแล้วก็เขาจะให้ตัวน้ำหมูแดงน้ำซุปมาให้ด้วยลองชิมแบบไม่ปรุงก่อนนะฮะ บะหมี่หอม แล้วก็หอมน้ำมันบะหมี่เขาทำเองนะครับไม่เลี่ยน กินดีเป็นบะหมี่ไข่ล้วนไม่ใส่สี แล้วก็หมูแดง หมูแดงมีรสชาตินะครับหมูกรอบนะครับเขาบอกว่าที่เด็ดเลย เสียงนี่แบบคำรามต้มยำก็สุดยอดร้านตี๋ตีหมี่นะครับใครที่สนใจนะครับมากินร้านตี๋ตีหมี่นะครับเปิดทุกวันนะครับ 10 โมงนะครับถึง 2 ทุ่ม จะได้บะหมี่แบบจุใจแบบนี้เลยครับ